สวัสดีครับ ผมติ๊กกิติพันธ์พุ่มสุโขนะครับ หลายคนคงจะจำได้ว่าผมเป็นทั้งนักร้องนักแสดงแล้วก็พิธีกร และวันนี้ครับเป็นอีกบทบาทหนึ่งก็คือการเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับทีมสิริโอนะครับ ซึ่งอยู่ในธุรกิจของ Unicity แน่นอนครับ ธุรกิจนี้หลายคนอาจจะคุ้นชินกับชื่อ แต่มันมีความเหมือนที่แตกต่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณทำงานกับใครนะครับ และที่สำคัญครับ สินค้าของ Unicity ได้รับมาตรฐานในระดับโลก มีการรองรับทั้งเป็นสินค้าที่ถูกพิสูจน์ในแนววิทยาศาสตร์ว่าปลอดภัยและได้ผล เช่นเดียวกันครับ คนที่จะเข้าร่วมทีม ซี ดี โอ ได้ นั่นหมายถึงว่าถูกคัดกรองเรียนรู้นะครับ และก็ลงมือทำในธุรกิจนี้อย่างง่ายสั้นได้ผลและลอกเลียนแบบได้ ลองไปดูว่าแต่ละคนมาจากที่มาที่ไปยังไง แล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจ Unicity รวมถึงเข้าร่วมทีม ซี ดี โอ
ค่ะชื่อพรทิพย์ เชาวน์สมบูรณ์นะคะ มีอาชีพเป็นครูค่ะ สอนนักเรียนระดับประถมนะคะ ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ แล้วนี่อีก สี่ถึงห้า ปีก็จะเกษียณแล้ว ก็เลยต้องมองหา อาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถจะสร้างได้สั้นๆ แต่ว่าได้ผลลัพธ์ผลตอบแทนนะคะ ที่พึงที่จะเพียงพอกับ หลังจากที่เราเกษียณ เพราะว่าเมื่อเกษียณแล้วรายได้หยุดแต่รายจ่ายไม่หยุดนะคะ ก็ ก็เลยมองหาธุรกิจที่ตอบโจทย์ตัวเองแบบนี้ สำหรับหลังเกษียณ ก็พอดีได้รู้จักกับพี่โอค่ะ พี่โอสิริวิมลสิทธิประสาทนะคะ ก็ได้รู้จักกันมาก่อนที่จะมาเริ่มธุรกิจเนี้ยประมาณ สามสี่ ปีค่ะ แล้ววันหนึ่งพี่โอก็โทรมาแล้วก็มาชวน ที่ จะให้ทำธุรกิจ Unicity ซึ่งตอนแรกก็ ไม่ได้คิดว่าจะทำหรือไม่ทำ แต่พอ ฟังพี่โอ ก็เลยได้ข้อมูลที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน นะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆ แล้วข้อสำคัญตอบโจทย์ในใจว่าทำสั้นๆ สามถึงห้า ปี แล้วสามารถที่จะเกษียณได้หยุดได้ คิดว่าตรงนี้น่าจะตอบโจทย์ถ้าเราเปิดใจเข้ามาศึกษากับพี่โอ ซึ่งธุรกิจนี้แหละที่คนที่เขามีอะไรทางเลือกตั้งมากมาย แต่เขายังเลือก ดังนั้นเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วเชื่อมั่นในพี่โอ ที่จะพาเราไปสำเร็จแน่ๆเพราะว่า พี่โอเองก็สำเร็จแล้วเราก็เดินตามพี่โอไปตามนั้นตรงนี้ก็เป็นความประทับใจและมั่นใจในระบบ ซี เอส เอส ที่เมื่อเข้ามาศึกษาแล้วก็ทราบว่าง่ายสั้นได้ผล และลอกเลียนแบบได้ตรงนี้ค่ะที่จะพาให้เราเนี่ยสำเร็จเหมือนทุกๆคนที่เรารู้จักมา ดังนั้น Unicity เนี่ยค่ะ เป็น อีกอาชีพหนึ่งที่เราจะปูทางเราไปตอนนี้และจะสำเร็จฝากชีวิตไว้ที่นี่ หลังเกษียณค่ะ
ถ้าคุณสนใจสามารถทักทายนะครับคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณครับและเรายินดีต้อนรับทุกๆคนเข้ามาสู่ความสำเร็จด้วยเป้าหมายของตัวคุณเองในทีมสิริโอครับ